ส่องความสัมพันธ์ โบเบญจวรรณ ก๊อตจิรายุ หลังยุติความสัมพันธ์ 10 ปี งานนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ยังตัดกันไม่ขาด เรียกได้ว่าเป็นข่าวแตกหักของวงการบันเทิงอีกแล้ว เมื่อทางด้านโบเบญจวรรณปล่อยโฮ หลังถูกแฟนหนุ่มพระเอกหน้าเข้มก๊อตจิรายุบอกเลิกก่อนเข้ารายการแฉแบบสดสดร้อนร้อนโดยทางด้านก๊อตจิรายุได้เผยเหตุผลยุติความสัมพันธ์รัก 10 ปีโบเบญจวรรณครั้งแรก โดยเป็นแชทการสนทนากับน้องสาว ซึ่งส่วนหนึ่งมีใจความว่าเรากลายเป็นคนผิดในสายตาเขา เพียงเพราะเราไม่เป็นไปในแบบที่เขาต้องการจะให้เป็น เขาจะพอใจก็ต่อเมื่อเราเป็นแบบที่เขาต้องการล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องความสัมพันธ์ โบเบญจวรรณก๊อตจิรายุรัก 10 ปีตัดไม่ขาดยังพบว่าทั้งสอง คนยังได้มีการฟอลโล่กันไว้เช่นเดิม ไม่ได้มีการลบออกแต่อย่างใด ซึ่งงานนี้หลายๆคนก็ที่จะลุ้นให้ทั้งคู่สามารถเคลียร์ใจและกลับมาคบกันได้เช่นเดิม